สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะบอมีเมนูขนมไทยนะคะ นั่นก็คือกล้วยบวชชีนั่นเองนะคะ เป็นขนมพื้นบ้านนะคะที่เรารู้จักกันดี วิธีการก็ไม่ยาก แต่ว่ามีเคล็ดลับนิดหน่อยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมของกล้วยบวชชีนะคะ จะมีกล้วยน้ำว้า หัวกะทิ ใบเตย เกลือป่น น้ำตาลทราย และน้ำเปล่าค่ะ สำหรับอัตราส่วนติดตามได้ทางเว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะ วิธีการทำกล้วยบวชชีนะคะ อันดับแรกเราจะมาเตรียมตัวกล้วยนะคะ กล้วยเนี่ยเราเลือกกล้วยที่เขาค่อนข้างยังมีตัวสีเขียวอยู่นะคะ เพื่อว่าให้เป็นกล้วยห่ามนิดนึงนะคะ แล้วก็เราจะนำมาหั่นผ่าสีนะคะ ปอกเปลือกก่อนนะคะ แล้วก็ผ่าเป็น4ชิ้นนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราจะนำตัวกล้วยเนี่ยลงไปต้ม เพื่อว่าตรงนี้จะเป็นเคล็ดลับนิดนึง เพื่อว่าไม่ให้ตัวกล้วยเวลาที่เราไปทำกล้วยบวชชีเนี่ยเขาจะมีรสฝาดใช่ไหมคะ การที่เรานำไปต้มก่อนเนี่ยให้ยางเขาออกไปให้หมดนะคะทำให้เวลานำไปบวชชีแล้วก็จะไม่ฝาดนะคะ เรานำลงไปต้มเลย ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ต้มประมาณ10 นาทีนะคะ เพื่อให้ ตัวกล้วยเนี่ยคายยางออกมาให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปทำกล้วยบวชชีกันต่อค่ะ หลังจากที่เรานำกล้วยไปต้มให้ยางออกหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำกล้วยบวชชีกันนะคะ ก็คือนำกะทินะคะ แล้วก็น้ำตาลเนี่ยใส่ลงไปในกะทิแล้วก็คนให้ละลายก่อนนะคะ ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ เพื่อตัดรสเล็กน้อย ตัวนี้เราจะคนให้ละลายก่อนเพื่อที่ว่าพอน้ำตาลละลายแล้วเราค่อยเปิดไฟจะทำให้กะทิเนี่ยไม่แตกมันนะคะ กล้วยบวชชีของเราก็จะสวยนะคะ เพราะว่ากะทิไม่แตกมัน เดี๋ยวเราจะคนให้น้ำตาลละลายสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ หลังจากที่น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็เปิดไฟนะคะ แล้วก็ใส่ตัวมัดใบเตยลงไปนะคะ ใบเตยมัดปมเพื่อที่ให้น้ำกะทิของเราหอมนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย เพราะว่ากะทิที่ปอใช้เนี่ยเป็นหัวกะทิเขาค่อนข้างจะเข้มข้นนะคะ พอเติมน้ำเปล่าลงไปแล้ว เดี๋ยวเราจะรอให้ตัวน้ำกะทิเนี่ยเดือดเป็นปุดๆเป็นฟองเล็กๆสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กล้วยลงไปเลยค่ะ น้ำกะทิของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ อย่าปล่อยให้เดือดพล่านนะคะ เพราะเดี๋ยวกะทิจะแตกมัน เราก็ใส่ตัวกล้วยที่เราต้มเอาไว้ค่ะ ลงไปในน้ำกะทิเลย เราใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวต่อประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ให้น้ำกะทิซึมเข้าไปในตัวกล้วยแล้วเราก็จะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กล้วยบวชชีของเราตักเสิร์ฟได้ร้อนๆเลยนะคะ ได้คุณค่าจากกล้วยเป็นขนมแบบพื้นบ้านไทยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยลองไปทำทานกันดูนะคะ ก็สำหรับอัตราส่วนต่างๆเนี่ยติดตามได้ทางเว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ